เขาฝากให้หลวงพ่อมาบอกพวกโยมเรื่องหนึ่ง เขาบอกว่าหลังจากที่เขาตายไปแล้ว เขาอยากให้มาดเนี่ยรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านดูแลหมู่บ้านแทนเขา
หลวงพ่อ แล้วผู้ใหญ่ชัยอ่ะ เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะตายวันไหน
ไม่รู้นะ อาตมาเป็นพระโกหกไม่ได้หรอก ฟังมายังไงก็บอกไปอย่างนั้น สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพวกโยมนี่แหละ
ผมว่าจัดการเรื่องศพผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยซะก่อนจะดีกว่าไหม เรื่องอื่นค่อยปรึกษากันทีหลังนะครับ
และที่สำคัญนะเจ้า ตัวเป็นเมียอยู่กับผู้ใหญ่ตลอดเวลาแล้วเนี่ยแล้วอย่างผู้ใหญ่ถึงว่าตายไวจะอี้เจ้า
เมื่อปลายปีที่แล้วอะพี่ผู้ใหญ่เขาสุขภาพไม่ค่อยดีหรอกจ้ะแต่เขาดื้อไม่ยอมไปหาหมอ อยากแต่จะกินยาหมอชุมชน
ฉันว่าเธอใช้งานผู้ใหญ่มากไปหรือเปล่า
โธ่พี่ฉันจะไปใช้อะไรเขาเยอะแยะแล้วฉันก็ใช้เขาตามปกติอะแหละ แค่ใช้ไปหุงข้าวหุงเสร็จก็ไปถูบ้านถูเสร็จให้ไปล้างจานแล้วก็วานให้ไปล้างส้วม ล้างเสร็จไปเช็ดรถ เช็ดหมดก็ให้ไปซักผ้า ซักเสร็จไปเลี้ยงหมา ฉันไม่คิดว่าพี่เขาอะจะต่อแต่
เยอะขนาดนี้ยังบอกว่าไม่ได้ใช้อีกเหรอ
หวานน่ะก็ไปตรวจสุขภาพผู้ใหญ่ที่บ้านอยู่บ่อยๆนะคะแต่ผู้ใหญ่อะเขาดื้อไม่ยอมไปโรงพยาบาลเองอะค่ะ
ใช่จ้ะเมื่อคืนเนี่ยก่อนที่พี่ผู้ใหญ่จะหลับอะนะเขาก็บ่นกับฉัน ว่าเขาใช้ชีวิตมาเยอะพอสมควรแล้วเขาเหนื่อยเขาอยากพักแล้วเขาก็ทิ้งฉันไปอะพี่
ตาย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 ถ้าเป็นมีเมียจะอี้นะมันก็ยอมตายไปก่อนดีกว่า
พี่ชัย
ทำไมจู่ๆไอ้ชัยถึงมาด้วนจากไปง่ายๆอย่างนี้
ฉันรู้สึกไม่ดีมาหลายวันแล้วล่ะพี่
แต่ตอนนี้ชนชมโอเคแล้วใช่ไหม
จริงๆอ่ะ ฉันก็ทำใจมาบ้างแล้ว ที่พี่ชัยเลือกจะจากไปอ่ะ ฉันก็ต้องยอมรับความคิดของเขา
ดีแล้ว ไอ้ชัยจะได้บทห่วง
เป็นอย่างไรล่ะทุกคน พอเกิดเรื่องแบบนี้ฉันว่าทุกอย่างมันน่าจะชัดขึ้นนะ
ตาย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 ก็เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเห็นภาพบาดตาบาดใจไผ่ใจไปฮับได้สุดท้ายก็ตอมใจตายแล้วจ้า
โถพี่มาด พี่ เป็นคนทำให้ผู้ใหญ่ตอมใจตายเลยเหรอนี่
ก็พี่มาศก็หุ่นดีหล่อ smart ขนาดนั้น ถ้าเป็นน้องพรนะน้องพรอยากจะมีโลกสักหลายใบ
มีระยำ ผัวก็นั่งหัวโดอยู่นี่ยังอยากจะมีโลกสองใบสามใบเหรอ
มึงหึงทำไมเนี่ยกูแค่คิด
แต่ว่าตอนนี้นะ หมู่บ้านเราเหมือนจะมีเรื่องราวร้ายๆทั้งนั้นมาในหมู่บ้าน
จริงด้วย
เดี๋ยวคนนู้นก็ตายเดี๋ยวคนนี้ก็ตาย เราต้องหาอาจารย์ดีๆมาปราบเสนียดจังไรแล้วแหละ
จังไรกูขอไปทางนู้นได้ไหม
นี่ไงก็พี่มาศไง
เฮ้ย มึงจะหวังพึ่งไอ้มาศอีกเหรอ มึงดูตัวมันสิในตัวมันมีแต่อีชวนชมเท่านั้นแหละ